ครับ สวัสดีครับ อันนี้เทคที่3แล้วครับ คิดว่าน่าจะรอดครับ ขอ จะต่อเนื่องเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ จะแบบไม่ตัดคลิปแล้ว เพราะว่าตัดเป็นช่วงๆแล้วมันไม่รอดครับ ก็กะว่าจะพูดทีเดียว ประมาณเนี่ยครับ พูดทีเดียวให้จบคลิปไปเลยครับ ก็ก่อนอื่นแนะนำรายการก่อนนะครับ นี่ก็คือจะเป็นรายการที่แนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในร้านยานะครับ จะมีอะไรบ้าง ก็คือโดยส่วนใหญ่ก็จะเอามาพูดถึง ประโยชน์ของเขา แล้วก็วิธีใช้นะครับ แล้วก็สรรพคุณนะครับ แล้วก็รวมๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเฉพาะยาอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ที่มี ขายในร้านยา แล้วก็จะ รายการนี้แล้วกันนะครับ เรียกเป็นรายการเนี้ยก็จะเอามาพูดคุยให้ฟังนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตอนๆไปไงครับ แต่ว่า เริ่มต้นคลิปแรกนะครับ ของรายการก็คือจะ มาว่ากันด้วยเรื่องของทำความสะอาดบาดแผลนะครับ การทำความสะอาดบาดแผล ก็อันนี้ก็จะแบ่งเป็นตอนๆเหมือนกัน อย่างตอนแรกนี่เราจะมาพูดถึงวัสดุที่เราใช้ในการทำความสะอาดบาดแผลก่อนนะครับ พอดีช่วงนี้มันมีเกี่ยวกับ ภัยทางธรรมชาติใช่ไหมครับ ก็ แผ่นดินไหว บางคนก็อาจจะได้รับบาดเจ็บนะครับ แล้วก็เกิดบาดแผลขึ้น แล้วก็จะ หากต้องได้ทำความสะอาดบาดแผลก็จะได้รู้จักอุปกรณ์หรือว่าวัสดุที่เอามาใช้ ทำ เกี่ยวกับทำแผลนะครับ ก็ส่วน ตอนถัดไปก็จะมาว่าด้วยเทคนิคการทำแผลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นตอนๆสัก 2-3 ตอนนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ การทำความสะอาดบาดแผลนะครับ อย่างตอนเนี้ยเราก็จะมาพูดเน้นเลยก็คือวัสดุที่เราเอามาใช้ทำความสะอาดบาดแผลกันนะครับ หลักๆแล้วนะครับ วัสดุที่ใช้ทำความสะอาดบาดแผลนะครับ แบ่งตามหน้าที่นะครับ อย่างเป็น 3 กลุ่ม หลักๆเลยนะครับ ก็กลุ่มที่1นะครับ ก็กลุ่มที่ วัสดุเช็ดทำความสะอาดบาดแผล อันนี้ชื่อก็ตรงตัวนะครับ กลุ่มที่2ก็อันนี้เดี๋ยวก็จะโชว์รูป ก็ตามรูปที่โชว์ให้ดูนะครับ ก็ กลุ่มที่2ก็คือวัสดุที่ซึมซับของเหลวจากบาดแผลนะครับ กลุ่มที่3ก็คือวัสดุที่เอาไว้ปกปิดแล้วก็ป้องกันบาดแผลนะครับ มาเริ่มต้นด้วยที่กลุ่มแรกเลยนะครับ กลุ่มแรกก็คุ้นเคยกันดีนะครับ ก็จะเอาก็ที่เอาไว้ทำหน้าที่เช็ด ก็ถ้าเราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นสำลีก้อนนะครับ สำลีก้อน จะใช้สำลีก้อนก็ได้ ถ้าดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นสำลีแผ่นนะครับ ก็คือข้อดีระหว่างสำลีก้อนกับสำลีแผ่นก็คือสำลีก้อนก็อาจจะมีขุยๆ ส่วนสำลีแผ่นนะครับ เวลาเป็นขุยมันก็จะไม่ค่อยมีขุยติดแผลเท่าไหร่ แต่ถ้าสำลีแผ่น ราคาก็จะสูงกว่าสำลีก้อนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าก้านสำลีหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า swab นะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับนะครับก้าน ก้านสำลีก็เอาไว้เช็ด ก็สวอบข้อดีก็คือ ตอนที่เราถือครับ มือของเราก็ไม่ได้สัมผัสกับตัวบาดแผลโดยตรงนะครับ ก็คือ เราจับตรงก้านนะครับ ก็ตัวที่แล้วก็ตัวสำลีก็เอาไว้ชุบแอลกอฮอล์หรือว่า น้ำยาทำความสะอาดแผลนะครับ แล้วก็ เอาไว้เช็ดได้นะครับ ส่วนเรื่องเทคนิคแล้วก็วิธีการทำความสะอาดแผลที่ก็รอคลิปถัดไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่กล่าวไว้ตอนต้นก็คือคลิปนี้ก็จะพูดถึงวัสดุเป็นหลักก่อนครับ กลุ่ม เช็ดทำความสะอาดแผลก็จบไปแล้วนะครับนี้ต่อด้วยกลุ่มที่2นะครับ กลุ่มที่2ก็ตัว ซึมซับของเหลว ของบาดแผลนะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นพวกก๊อซนะครับ ก็ก๊อซ อย่างบ้านเราก๊อซก็แบ่งออกเป็น2แบบนะครับก๊อซก็คือแบ่งตาม วัสดุที่เขาเอามาใช้นะครับ ก็คือทำจากวัสดุอะไร อันนี้ก็เป็นฝ้าย 100% นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าย 100% อันนี้คือก๊อซอันนี้เป็นก๊อซแผ่นนะครับก๊อซม้วนก็มีนะครับ แต่ก๊อซม้วนก็อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ซื้อตามร้านยาทั่วไปก็จะมีก๊อซแผ่นขาย ก็อย่างที่ว่านะครับ ก็คือวัสดุอันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ฝ้ายก็จะเป็นตะข่ายชัดเจนหน่อยเป็นรูๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบใยสังเคราะห์ นะครับ ก็จะนุ่มหน่อย ความแตกต่างก็คือถ้าเกิดว่า ตัวถ้าเป็น วัสดุธรรมชาตินะครับ เป็นตัวฝ้ายจริงๆนะครับ การดูดซับของเขาก็จะดูดซับได้ดีกว่าตัวใยสังเคราะห์นะครับ แต่ข้อจำกัดของเขาก็คือ ถ้าเป็นฝ้ายอะครับ การโอกาสที่เขาจะติด เวลาเราเป็นแผลครับ มันจะติดเนื้อของเราได้ง่ายกว่าแบบตัววัสดุสังเคราะห์ และตัวสังเคราะห์วัสดุพวกใยสังเคราะห์ตัวนี้ก็เนื้อก็จะนุ่มนะครับ การติดแผลก็จะน้อยกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของการระคายเคืองด้วย การแพ้โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะแพ้จากวัสดุธรรมชาติมากกว่า วัสดุสังเคราะห์นะครับ ก็ ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมี เคียวก็จะมีนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นไซส์2นิ้วคูณ2นิ้ว3นิ้วคูณ3นิ้ว แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 4 นิ้วนะครับ อย่างของรถพยาบาลนี่เขาก็จะเคลมเลยว่าเป็นฝ้าย 100% นะครับ ส่วนสังเคราะห์ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายไซส์ครับ ก็ขนาดไซส์ก็เหมือนกันก็คือ2คูณ2 2นิ้วคูณ2นิ้ว3นิ้วคูณ3นิ้ว แล้วก็4นิ้วคูณ4นิ้วนะครับ พอดีตัวอย่างของ3นิ้วผมไม่ได้เอาเข้ามานะครับ จ เนื้อเขาก็อันนี้เป็นสังเคราะห์นะครับ ก็จะนุ่มหน่อยครับ แล้วก็ การซึมซับก็เดี๋ยวนี้มันปัจจุบันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็ไม่ได้ ขนาดแต่พูดถึงราคาก็ถ้าเป็นก๊อซ ที่เป็นใยสังเคราะห์นี่ราคาก็จะแพงกว่าก็จะเป็นอันนี้คือมันก็แพงกว่าหลักบาท2บาท3บาทประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นกันอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นก๊อซม้วน แต่ว่าก๊อซม้วน ตามร้านก็ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่ แต่ที่เราจะเห็นกันก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า conforming นะครับ conforming ก็คือเทป ก็คือ bandage ก็คือเทปพันใช่ไหมครับ แต่ว่า ชื่อเต็มๆของเขาก็คือจะเป็น elastic conforming ก็คือเทป ผ้าพันที่สามารถยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ครับ ก็โดยคุณสมบัติหลักๆของเขาเลยนะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับพันปิดแผลมากกว่า แต่ด้วยความที่ว่าเขามีลักษณะเหมือน ตัวก๊อซก็ สามารถเอามาไว้สำหรับดูดซับได้ในกรณีที่แบบว่าไม่ได้สารคัดหลั่งไม่ได้ออกมากแล้วนะครับ แต่ยังไงถ้าเกิดว่า แผลที่ยังมีสารคัดหลั่งออกมาเยอะๆอยู่ ยังมีเลือดน้ำเหลืองออกมาเยอะอยู่ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ก๊อซ เข้ามาช่วย ก็คือแปะก๊อซลงไปก่อน แล้วก็พันด้วยตัวคอนฟอร์มนะครับ นี่คอนฟอร์มก็ มีไซส์ให้เลือกเหมือนกัน คือคอนฟอร์มมันก็จะเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นม้วนๆ ก็จะมี 2 นิ้ว 3 นิ้ว แล้วก็ 4 นิ้ว ที่จริงเนื้อของคอนฟอร์มก็จะเหมือนก๊อซสังเคราะห์นะครับ ก็คุณสมบัติก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็ดูดซับได้ แต่ก็คงไม่ดีพอ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นม้วนๆ ก็ให้เราเอาไว้สำหรับพัน กรณี ด้วยความที่เขามีความยืดหยุ่นนะครับ พอมันพันไปมันก็จะเข้ารูป อันนี้คือข้อดีของเขา ถ้าเกิดว่าเราเป็นแผล สมมติว่าเราเป็นแผลต่อๆกันหลาย ในบริเวณใกล้ๆกันหลายๆจุดใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ก๊อซมันก็จะเป็นจุดๆไป เพื่อความสวยงาม แล้วก็สามารถเอาก๊อซแผ่นใหญ่ ครอบไปทีเดียว แล้วก็ใช้คอนฟอร์มพัน ก็จะเรื่องความสวยงาม แล้วก็การอยู่ตัวก็จะอยู่ตัวได้ดีกว่า เราเอาก๊อซเป็นแผ่นๆมา แล้วก็เอาเทปมาแปะอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ยการอยู่ตัวก็จะอยู่ตัวได้ดีกว่าครับ อันนี้พูด คลิปแต่ละคลิปนี้ผมตั้งใจจะทำประมาณ 15 นาทีนะครับ เพราะอย่างน้อยก็ไม่ได้ สั้นหรือว่ายาวเกินไป ก็ถ้าเกิดมันก็อย่างน้อยก็จะ คลิปก็จะไม่ดูแบบ อืดๆเกินนะครับ Conform ก็คืออันนี้วัสดุสำหรับดูดซับก็จบไปแล้วแต่ที่จริงนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้ เราก็เคยเห็นสำลีม้วนโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยเอามาเช็ดหรอกครับเราจะใช้เป็นตัวดูดซับแต่ที่จริงก็คือเขาไม่ค่อยแนะนำว่าเอาสำลี ไปปิดแผลโดยตรงนะครับปกติแล้วก็จะเอา มีแผ่นตะข่ายหรือว่าแผ่นก๊อซอะครับที่ไม่ติดแผลของเราครับมาลองก่อนแล้วก็ ปิดด้วยตัวสำลีนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเทคนิคการ ทำความสะอาดแผลแล้วก็การดูแลแผลอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ในตอนต่อไปนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเอาคือที่จริงอันนี้มันเป็นสำลีม้วน ชื่อมันม้วนก็จริงนะครับแต่ที่จริงมันเป็นสำลีแผ่นเขาเอามาม้วนๆมันสามารถคลี่ออกมาเป็นแผ่นๆแล้วก็ตัดตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับ ก็ จบไป วัสดุกลุ่มที่2จบไปแล้วนะครับก็คือกลุ่มทวนกันใหม่นะครับก็กลุ่มแรกก็คือเกี่ยวกับวัสดุที่เอาไว้สำหรับเช็ดก็จะเป็นพวกสำลีนะครับกลุ่มที่2ก็คือวัสดุที่เอาไว้สำหรับซึมซับพวกของเหลวก็จะเป็นพวกก๊อซนะครับแล้วก็ ที่พิเศษหน่อยก็จะเป็นพวก conforming ตัวนี้ conforming นี่ก็จะช่วย ในเรื่องการดูดซับได้บ้างแต่หลักๆแล้วเอาไว้สำหรับปิดแผลมากกว่าก็คือจะกึ่งๆไปกลุ่มที่3นะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปก็คือกลุ่มเกี่ยวกับวัสดุเอาไว้สำหรับปิดแล้วก็ป้องกันบาดแผลนะครับ อันนี้ ที่ปกติ ในบ้านเราที่จะเจอนะครับที่เห็นเป็นม้วนๆเนี่ยนะครับที่มันยืดหยุ่นเหมือนกันนะครับมันจะมี2ประเภทนะครับอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า elastic conforming bandage ก็คือผ้าพันแบบ พันแบบเข้ารูปเหมือน ตัวอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น คุณสมบัติของเขาก็คือพันแล้วมันจะไม่ได้ติดกับเนื้อของเราเราจะต้องใช้เทปมาปิดอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันจะมีอีกชนิดหนึ่งก็คือจะเป็น elastic cohesive ตัวนั้นนะครับมันจะมี คล้ายๆว่าเป็นมีแรงยึดเหนี่ยวอยู่ในตัวเองมันจะยึดเกาะตัวเองได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปใช้พวกเทปมาแปะเพิ่มนะครับเดี๋ยวพูดต่อไปก็คือพวกกลุ่มที่3ก็คือวัสดุสำหรับเอามาไว้ปิดแผลนะครับหลังจากที่เราปิดแผลด้วยก๊อซแล้วก็ตาก๊อซแล้วนะครับเราจำเป็นสมมติว่าเรามีแผ่นก๊อซ ปิดแผลแล้วละ ด้วยความที่มันไม่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะกับผิวเราใช่ไหมครับมันจำเป็นที่จะต้องมีพวกเทปตัวนี้เข้ามา ในการปิดแผลของเราด้วยนะครับก็จะมี โดยที่มีจำหน่ายโดยทั่วไปก็เทปพวกนี้ครับจะมีอยู่2แบบ ก็จะเป็นเทปใส นะครับ แล้วก็เป็นเทป กระดาษ คุณสมบัติก็คือการติดไม่แตกต่างกันครับ ที่เขาทำกระดาษออกมาแล้วก็คือตัวกระดาษนะครับ การแพ้ค่อนข้างจะพบน้อยกว่าที่เป็นแบบเทปใสนะครับ เทปใสก็คือโอกาสเกิดการแพ้จะง่ายกว่า แต่ข้อจำกัดก็คือตัวเทปกระดาษมันโดนน้ำไม่ได้ แต่ว่าเทปใสมันก็ยังบอกถ้าเราต้อง ทำปิดแผลที่มันต้องถูกโอกาสที่จะถูก ละอองน้ำอะไรใส่ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นกระดาษมันก็จะยุ่ยไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมี ไซส์ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ครึ่งนิ้ว แล้วก็1นิ้วนะครับ คลิปนี้น่าจะ20นาทีนะครับ อาจจะเล็กหน่อย 20 นาที เราก็อาจจะเกิดข้อสงสัยแล้วครับว่า มันไม่มีแบบ ถ้าเกิดว่าต้องปิด ต้องติดแผลใหญ่ๆมากกว่า1นิ้วอ่ะ ไม่มีแล้วเหรอ มันมีครับแบบ3นิ้ว4นิ้วก็มีครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ แล้ว โอกาสที่เราจะ ติดแผลบ่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยมี มันไม่เหมือนตามสถานพยาบาลที่เขาจะซื้อไว้ก็ได้ อย่างม้วน4อย่างตามร้านยาครับ ม้วน4นิ้วอ่ะก็มีครับ แล้วมันก็จะแบ่ง คล้ายๆว่ามันฉีกแบ่งได้ตามขนาดหน้ากว้างมันนะครับ ที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อไว้ใช้เอง บางทีถ้าเราไม่ได้ทำแผลบ่อยๆครับ การจะไปซื้อม้วน4นิ้วอ่ะ มันอาจจะ ก็อาจจะราคาก็จะ สูงไปเลย ก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือจะเรียกว่าเทปแต่งแผลนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นเทปแต่งแผลนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ก็ จะเป็นม้วนๆเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเนื้อผ้านะครับ เหมือนก๊อซนะครับ แต่ไม่มีคุณสมบัติในการดูด ในการซึมซับของเหลวนะครับ เพราะมันบางมาก มันก็คือถ้าเกิดว่าเรา ต้องทำแผลแล้วก็ต้องใช้ก๊อซ แล้วก็เราก็ใช้ตัวเนี่ยครับ เทปแต่งแผลนะมาปิดทับ ข้อดีก็คือเทปแต่งแผลครับ ราคาไม่ได้สูงมาก อย่างตัวเนี้ยหน้ากว้าง10เซน เราสามารถตัดขนาดได้ ราคาก็ไม่กี่สิบบาทนะครับ มันก็จะเป็นหลักสิบอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็เราสามารถ ตัดอย่างเงี้ยเขาก็แบ่ง มีบากให้แล้วก็คือ5เซน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะสามารถ ให้ กว้างกว่านี้ก็ได้ หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ความยาวก็อย่างที่เราต้องการเลย หน้ากว้างก็อยู่ที่10เซนนะครับ อันนี้สำหรับ คนที่ไม่ได้ทำแผลบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องทำแผล ระยะยาวเราก็จะเป็น ครับ อันนี้ก็จะ ยาว 10 เมตรนะครับ อันนี้จะยาวแค่ 1 เมตร นะครับ ก็หน้ากว้าง 10 เมตรเท่ากัน แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่มีแผลกว้างๆ มันจะมีอีกตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คืออันเนี้ยจะหน้ากว้าง 15 เซน 15 เซนก็จะใหญ่กว่าหน่อยหน่อย นี่นะครับ 15 นาทีแล้วนะครับ ก็อาจจะต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วัสดุสำหรับปิดแผลก็จะมี 1กึ่งๆ ตัว conforming พัน สามารถ ด้วยความที่ว่ามันไม่มีกาวอยู่ในตัวเองใช่ไหมครับ เราก็อาจจะจำเป็นจะต้องใช้พวกเทปพวกนี้ครับ เข้ามาช่วย พันเสร็จ เราก็ใช้เทปเข้ามาปิดช่วย หรือ ใช้ตัวเทปแต่งแผลเข้ามาพันด้วยก็ได้ ก็เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยู่ในกลุ่มของวัสดุ ปิดแผลนะครับ แล้วก็ป้องกันแผลนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำเป็นรูปสำเร็จเนาะ เพราะว่าก่อนที่เราแนะนำอันนี้ก็คือเราแบบว่ามีการประยุกต์ใช้ก็คือเอาตัวนี้มาปิดด้วยตัวเทป แต่ ที่เราจะเห็นเป็นนะตามร้านยาก็จะเป็นพวกนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกพลาสเตอร์ปิดแผลสำเร็จ พลาสเตอร์ปิดแผลสำเร็จก็จะสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ เขาก็จะมีเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นแพดก็คือทำหน้าที่เป็นนะครับ ก็คือตัวก๊อตเอาไว้สำหรับดูดซับของเหลว แล้วก็ตัวเนี่ยครับ วัสดุของเขาก็จะเหมือนเนี่ยครับ เหมือน เทปแต่งแผลเนี่ยครับ ส่วนที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะเหมือนเทปแต่งแผล แต่อันนี้ก็คือเขาก็จะต้องเราก็ต้องเลือกขนาดตามโดยส่วนใหญ่ ข้างหน้ากล่องเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับว่า ขนาดเนี้ย รองรับแผลไม่เกินกี่เซนกี่เซนเขาก็จะแนะนำมานะครับ อย่างตัวเนี้ยครับ บ้านเราก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็คือแบบ ตัวนี้ อย่างชนิดนี้ก็คืออันนี้จะไม่กันน้ำนะครับ ก็จะเห็นตัวอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าตัวเทปแต่งแผลไม่มีคุณสมบัติในการกันน้ำนะครับ แต่ตัวเนี้ยก็จะมีอย่างตัว ของ จะเห็นอันนี้ นะครับ จะเป็นเทปใสๆนะครับ จะมีคุณสมบัติในการกันน้ำแล้วก็มีแพดเหมือนกัน แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นนะครับว่าเขาจะเป็นแผ่นใสๆเลย ไม่มีก๊อซอยู่ข้างใน ก็อันนี้ก็เหมาะกับพวกแผลถลอกนะครับ ตามที่เขาระบุไว้ ก็คือมันไม่มีสารคัดหลั่งออกมาละ หรือมาออกมาก็น้อยมากประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นแผ่นใสๆ ครับใสๆเลย คือข้อดีตรงนี้ก็คือเราถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบแผ่นใหญ่มา แล้วก็แต่ว่าแผลเราเล็กกว่าใช่ไหมครับ เราก็สามารถตัดได้ อันนี้นะครับ ก็ตัดเพราะว่าทุกส่วนของฟิล์มของเขาครับ มันเป็นกาวทั้งหมด แต่ในกรณีของตัวเนี้ยครับ เราจะตัดไม่ได้เนาะเพราะมันจะสูญเสียการ ปกปิดบาดแผลเราไปเลย เพราะว่ากาวถ้าเราตัดก็คุณสมบัติกาวมันก็จะโบโบใช่ไหมครับ แต่ถ้าเนี้ยเราก็ตัดได้ อันนี้ก็เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวัสดุที่เอาไว้สำหรับ ทำความสะอาดบาดแผลแล้วก็ปิดบาดแผลนะครับ ก็คลิปต่อไปก็จะมาพูดถึงเทคนิค ว่าด้วยการทำความสะอาดบาดแผลนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะลงทั้งในส่วนของ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ